สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านชั้นเดียวนะคะ มาต่ำกว่าราคาประเมินเลยค่ะ อยู่ในหมู่บ้านร่มเย็น อยู่ใกล้โรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์นะคะ ห่างจากถนนรอบเมืองประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ อยู่บนที่ดินขนาด เจ็ดสิบหก ตารางวาค่ะทุกท่าน มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวกว้างๆเลยนะคะ อยู่บ้านร่มเย็นหนึ่ง นาดี อยู่ใกล้สนามบิน อยู่ใกล้โลตัส อยู่ใกล้บิ๊กซี อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทแบบพร้อมอยู่นะคะ สภาพแวดล้อมดีค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ มีบริการดำเนินการยื่นกู้ให้ด้วยค่ะทุกท่าน สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมแปลงจริงกันได้นะคะ ถ้าหากว่าท่านใดกำลังมองหาซื้อบ้านอยู่ในจังหวัดอุดรธานี ต้องการทำเลที่สะดวกสบายนะคะ ลองเข้าไปชมค่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกได้เลยทีเดียวนะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ จะได้สะดวกต่อการติดต่อและนัดหมาย ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ